ตู้ไปรษณีย์บ้านฉัน ตู้ไปรษณีย์ทำเอง จะเอาไป จะย้าย ไปประจำที่
Moet ik ook allemaal filmen?
<laughs> โอ้ยเนาะ นี่ทำอยู่ในนี่ ไม่จะย้ายเข้าไปนี่ ย้ายไปหน้าบ้านแล้วค่ะนี่
Scheelt nog een beetje in, hè?
เรากัน
Als je het even later filmen moet je doen natuurlijk. Dat is goed.
ตามไป นี่จะเอามาไว้ตรงนี้ ไปรษณีย์มาบ้านจะได้เอ่อ มีรหัสให้ด้วยนะรหัสให้ไปรษณีย์
Ja, ik hoop dat het goed mee hebt. En dan gaan we ruzie.
รหัสประตูปิดเปิดนะคะ
Waar zit je nog? Oh. Laat maar zakken.
เวลาเจ้าของไม่อยู่บ้านก็ไปรษณีย์ก็มาส่ง พัสดุ
Die kan ik bij jou zetten, achteruit niet.
เอาพัสดุใส่เข้าไปในนี้ได้เลย
We zetten er wel neer, joh, en dan uh, pas op je tenen. Kijk wat er doet. Ja, ik heb een stil op huis dit. Ja, lijkt me op, uh, anders blijft het stuk.
ตรงนี้คือหลังคานะเนี่ยเหมือนบ้านเลยโอ้ยเอ้ย เห็นเห็ด เห็นเห็ดไม่ได้โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยอะไร เห็ดเมาเห็ดเมาแน่ๆ นี่คือช่วงหลังคานะคะ ธรรมดา
Ja, dat hè? Ja, dat is goed.
เบรก เข้าที่ นี่ที่ประตูนะคะ ตรงนี้จะมี
Oh, goed hoor. Ja.
รหัส
Ja. Ik heb net snel
เปิดปิด โอ้ยคนถ่ายก็หนาว หนาวหนาวหนาว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู เวลามันเสร็จ อะไรลูก อยากเห็นไปหมด แม่หนาวไงแม่ก็เลยเข้ามาถ่ายข้างใน ว่าไงคะ ว่าไงคะ อยากมีส่วนร่วมตลอดเลย ที่รักของแม่เนี่ยฮะ ไม่ไปเล่นข้างนอกกันเลยหนาวใช่ไหมเอ้าเอ้า อะไรอีกอะอะไรอีกอะ อะไรอีกเนี่ย ตาแป๋วๆเนี่ยฮะ รักจังเลยเนี่ยรักจังเลย ไปถึงไหนละตู้ไปรษณีย์ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะคะ หนักนะเนี่ย ไปรษณีย์มาแล้วค่ะไป ไปดู การทำงานของตู้ไปรษณีย์ที่ทำเอง หมุนรหัส เปิดแล้ว เปิดเข้ามาก็จะมีของนะคะ ที่เราสั่ง เยอะแยะไปหน่อยนะ คนเอาของแล้วก็ปิด ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อกล้อง แล้วก็เป็นออดนะคะกดออด นี้สำหรับ ถ้าเป็นพัสดุที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ใส่ในนี้ได้ แต่ถ้าใหญ่ก็ต้องอ้อมไปข้างหลังที่มีรหัสนะคะ อันนี้ก็ ใส่จดหมายธรรมดา หอบมาแหละ ปกติก็ไม่ค่อยได้สั่งของแล้วก็ให้เขามาส่งที่บ้านหรอกส่วนมากก็จะสั่งแล้วก็ให้ไปส่งที่ทำงาน พอดีทำตู้ไปรษณีย์แบบนี้ก็เลยให้เขามาส่งที่บ้านเพราะว่าเขาหย่อนเข้าไปในนั้นได้เนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะอยู่บ้าน